ข้างที่เราจอดก็จะมีนี่นะครับ ต้นยางอื่น มันจะมีดอกแบบนี้นะครับ เราก็เอา ยอดของมันแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ลักษณะต้นนะครับ นี่ครับ พอแก่มันจะออกดอกแบบนี้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้มีโอกาสพามาตกปลายังคลองกาหลงตำบลเปงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ก็ใช้เหยื่อหญ้ายางอึ่งครับผมก็ไปดูวิธีทำหญ้ายางอึ่งเลยครับผม ผมเคยทำคลิปน่าจะ สองรอบสามรอบนะครับหญ้ายางอึ่งแต่รอบนี้เราไม่ใส่กะทินะครับ รอบนี้พอดีผมมีน้ำตาลสดติดตู้เย็นอยู่นะครับ กับนม แล้วก็ซอยนะครับ ขนมปังนะครับ ขนมปังปั่นนะครับ นี่น้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าหกขีดนะครับ ประมาณนี้ ลำนะครับ ลำละเอียดนะครับ ถุงนี้น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ มันจะได้ปั่นง่ายขึ้นนะครับ ใส่น้ำตาลสดลงไปเลยนะครับ เราไปปั่นมันจะปั่นง่ายขึ้นครับผม ต้นหญ้ายางอื่นก็จะมีสรรพคุณนะครับ เป็นยาระบายนะครับ บางคนก็เรียก ยา ผักบุ้งยาง ผักบุ้งจีนแดง หลายชื่อครับผม เรียกได้หลายหลายแบบนะครับ มันจะขึ้นเฉพาะหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวผมไปปั่นก่อนแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม ปั่นออกมาจะเป็นสีนี้นะครับ ยิ่งปั่นใส่น้ำตาลสดมันก็ยิ่งหอมขึ้นครับผม หรือใครจะใส่กะทิก็ได้ครับผม นี่พอดีไม่มีกะทิครับผมวันนี้ ก็หมักได้ สองถึงสามคืนก็ได้นะครับ ถ้าใครรีบก็หนึ่งคืนขึ้นไปก็ตกได้เลยครับผม ให้ลำเป็นลำละเอียดนะครับ อันนี้ถุงสองกิโลนะครับ ขนมปังครับผม ถ้าใครมีกากมะพร้าวเพิ่มกากมะพร้าวด้วยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อมาครับผม ก็ใส่นมไม่ใส่ก็ได้ครับผม ใส่ เพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปครับผม แล้วก็ใส่ทีเด็ดของเรานะครับ กลิ่นจะหอมมากเลยครับผม มีกากมะพร้าวจะใส่ไปสักสองสามกรัมนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ซื้อมาครับผม เสร็จแล้วผม สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสมาตกปลายัง คลองกาหลงนะครับ ก็มาคลองเดิมนะครับ แต่ไม่ได้ซ้ำหมายนะครับ ก็จะเอาหญ้ายางอึ่งมาเทสนะครับ บริเวณที่ผมลงก็เดี๋ยวให้ดูบริเวณอ๋อบรรยากาศก็จะมีนาจอดอยู่นู่นนะครับ จอดตกเยอะอยู่ครับผม ฝั่งนู้นก็สองคัน ฝั่งนี้ สามสี่คันนะครับ ผมตกตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีรถอยู่สามสี่คันนะครับ สุดสายนะครับ แถวต้นไม้ครับผม
ใช้เป็นงานของคันแปดฟุตนะครับสปาตันโคนขาวนะครับ ไซอินไทลีน สิบสองปอนด์ครับผม รอกเบอร์สามพันครับ นี่ครับ กลิ่นอย่างหอมหอมมากครับผม ก็พอดีครับผม ประมาณนี้นะครับ ยายางอึ่งนะครับ โฟมก็ใช้เป็นเม็ดโฟมเล็กครับผม เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ แปะไว้วันนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผมปล่อยลอยตัวหนึ่ง ก็จะมีความเขียวแบบนี้ครับ เพราะผมปั่นละเอียดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้กินแล้วครับ มีหมอคางดำด้วยนะครับ หมอคางดำมาแล้ว ปลาเพี้ยนครับผม ประมาณไซส์นี้ครับผม ไซปลาครับผม ปลานิลอ้วนดีนะครับไซปลานิล สายๆไซส์จะสวยขึ้นครับผม มันจะไม่กินจัดนะครับ แต่มันจะกินเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ อากาศร้อนอบอ้าวครับผม นี่ครับผมปลานิล กินเม็ดโฟมนะครับ ตรงเบ็ดเขา สองขอเลยครับผม ปลาหมอผม โอ้นกมากินเหยื่อในบ่อนะครับ โอ้นกเยอะมากครับผม เวลาเจ้าของบ่อให้อาหารนกก็จะมาคอยรอกินปลานะครับโอ้ กินแล้วผมคันนี้ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับผมปลาที่ได้ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับสำหรับคลองเล็กๆคลองกาหลงนะครับตำบลเปงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับนักตกปลาวันนี้ก็ค่อนข้างหนาตานะครับแต่นะเขาก็เริ่มทยอยเก็บนะครับมันวันนี้อาจปลาอาจจะเข้าห่างตัวแต่ก็ ก็มีตัวให้ได้ ลุ้นตลอดครับผมโอเคครับผม ก่อนไปรับชมผลงานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับสำหรับผลงานหญ้ายางอึ่ง กับน้ำตาลสดนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ครับผมคลองหลักๆตอนนี้ เสาร์อาทิตย์ปลามันนอกน้ำนะครับคลองใหญ่ๆคลองส่งน้ำคลองสุขุมวิทสายเก่านะครับ ทั้งปลาทั้งกุ้งนอกน้ำหมดนะครับ ก็เลยหลีกเลี่ยงหาตกคลองเล็กๆนะครับ ว่าคลองเล็กๆก็ เหมือนคลองกาหลงนะครับน้ำ น้ำจากคลองใหญ่ยังไม่เข้ามาปลาก็จะกินปกตินะครับแต่วันไหนที่เขาปล่อยน้ำจากคลองใหญ่เข้ามาปลาจะปรับสภาพไม่ทันมันจะนอกน้ำได้ครับผมโอเคครับผม ก็ไปรับชมผลงานพร้อมๆกันว่าได้เยอะได้น้อยเพียงใดครับผม อันนี้ก็จะเป็นกุ้งฝอยนะครับนี่ครับผม กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับนี่ครับผม รูปใส่กับดักกุ้งไว้สี่สี่ สี่จุดนะครับ ก็ได้กุ้งประมาณน่าน่าจะเกือบโลอยู่ครับผม พอดีกลับไปทำกุ้งเต้นนะครับ ใครจะมาก็เอาที่ดักกุ้งมาด้วยนะครับใส่ตามริมหญ้านะครับกุ้งเยอะนะครับ ก็ได้ประมาณเกือบโลอยู่นะครับนี่ครับผม กุ้งเยอะเลยครับผม งานวันนี้นะครับ มีปลาหมอมาอยู่สี่ห้าแต้มนะครับแล้วก็มีคางดำด้วยครับผม นี่ผมคางดำคางดำตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ปลานิลก็ได้เยอะอยู่ครับผม ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับ สำหรับคลิปวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยจะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบแปดนาทีเก็บของเสร็จแล้วครับผมเก็บส่งงานเรียบร้อยก็ จะกลับห้องนะครับไป กุ้ง ทำกุ้งเต้นดีกว่าครับผมก็ได้ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับสำหรับใครมาก็เตรียมกระดักกุ้งมาด้วยก็ได้นะครับก็ เราก็จะได้ทั้งปลาทั้งกุ้งกุ้งก็ใช้อาหาร ที่เราตกปลานะครับปั้นแล้วก็โยนใส่ไป ดักกุ้งครับผม ปลาก็พอได้ทำกับข้าวผมก็ถือว่ากินเรื่อยๆนะครับ ผลงานคลองกาหลงนะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครอยากมาก็ให้ดูพิกัดแผนที่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ครับผมคลิปผมสำหรับคลิปนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมต้นยางอื่นครับเดี๋ยวจะ เก็บไปอีกนะครับเดี๋ยวจะไปเทสอีกอาทิตย์ต่อไปครับผม นี่ผม นี่ครับ ลักษณะดอกก็จะประมาณนี้ครับผม